คุ้มค่าแรงใจมาก
พี่ฟ้าเขียนไว้ว่าเราทำได้พร้อมกับลายเซ็น
ใช่ ไม่มีใครอยากได้ตรงนี้พี่ทอยจะเอาไปใช้เองนะเพราะพี่ทอยก็อยากได้โปสเตอร์พี่ฟ้าไปไว้ในห้องเหมือนกัน
จริงๆแล้ว
โอเคถ้างั้นรับเลยแล้วกัน
เอาไปใส่กรอบแล้วก็รอต้อนรับอิงฟ้า
ใช่ เท่าไหร่คะ 6,500 บาทครั้งที่หนึ่งค่ะ
โอ้โห
มาเรียนเชิญมารับด้านหน้าได้เลยค่ะ
มีความลับรูปที่ไม่เคยลงที่ไหนมาก่อนก็อยู่ในนี้ด้วย
ใช่ ใครหาเจอไหมว่ารูปที่พี่ฟ้าไม่เคยลงมาก่อน
มีรูปที่ไม่เคยลงด้วยนะฮะ confirm จากช่างภาพของกอง Miss Grand Thailand เองว่ามีรูปที่
ใช่ใช่ พี่ฟ้าทุกแบบทุกลุคจริงๆนะคะภาพนี้ภาพที่7พี่ทอย 7,777 บาทถ้าใครอยากได้ photo set 7,777 บาท
ยกมือภาพนี้จะเป็นของคุณ
ใช่ รูปนี้นะคะรูปนี้พี่ฟ้าเขียนว่าอะไรนะ
วันลองแพ้
ใช่ค่ะวันเราไปเพิ่งใส่ชุดนี้ไปด้วย ราคาเริ่มต้นภาพนี้นะครับภาพนี้นะครับอยู่ที่ 8,000 บาท